ศาลสั่งจำคุกพร้อมยึดทรัพย์ แยมธมลพรรณ์ อดีตนางเอกดัง
สร้างความน่าเชื่อถือให้กับองค์กรหรือธุรกิจของคุณด้วยบริการ Extra Post บนเว็บไซต์ พี อาร์ วาไรตี้ ดอท เน็ต ค่าบริการเพียง สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อโพสต์ ให้คุณเลือกหมวดข่าวได้ตรงใจ เพิ่มภาพข่าวได้มากขึ้น แก้ไขเนื้อหาข่าวได้ทันที เก็บไฟล์ข่าวได้ หนึ่ง ปี แชร์ลง เฟซบุ๊คเพจ PRvariety ที่มีผู้ติดตามมากกว่า เจ็ดหมื่น คนฟรี สนใจสมัครบริการ Extra Post แอด Line ไอ ดี แอท วี เอ เอ็น เก้า หนึ่ง เก้า สี่ เจ หรือโทร ศูนย์ หก สาม สอง หก เก้า เก้า สี่ ห้า หก
ก่อนไปรับชมรับฟังกันนะคะ ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์และคนละหนึ่ง Subscribe แล้วไปฟังกันได้เลยค่ะ
สำหรับข่าวนี้นะคะเป็นอะไรที่ฮือฮามากๆในวงการบันเทิงค่ะ กับเมื่อวันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศาลอาญามีคำพิพากษาในคดีเว็บพนันออนไลน์ และคดีฟอกเงิน ที่มีนางสาวธมลพรรณ์หรือแยม อดีตนักแสดงละครย้อนยุคจากช่องเจ็ดพร้อมกับสามีและพวกพ้องอีก สิบสอง คน จำเลยทั้งหมดถูกฟ้องในความผิดฐานร่วมกันประสงค์แห่งการค้า หรือทำอุบายล่อโดยทางตรงหรือทางอ้อมให้ผู้อื่นเข้าเล่นการพนัน สมคบคิดเพื่อกระทำความผิดฐานฟอกเงิน และร่วมกันฟอกเงินรวม สี่ ข้อหา ศาลพิเคราะห์คำเบิกความและพยานหลักฐานที่ทั้งสองฝ่ายนำสืบหักล้างแล้ว จำเลยที่ เจ็ด จำคุก ห้า ปีก็คือแยมธมลพรค่ะ โทษจำคุกทั้งหมดนี้ให้รอลงอาญามีกำหนด สอง ปีซึ่งบอกเลยว่าคดีแบบนี้นะคะ เป็นคดีที่น่ากลัวมากๆค่ะ เพราะเป็นคดีเว็บพนันบวกกับการฟอกเงิน ยังไงแล้วข่าวนี้เราก็ต้องมาติดตามกันต่อไปค่ะว่าจะจบแบบไหน และนี่ก็คือศาลสั่งจำคุกพร้อมยึดทรัพย์ แยมธมลพร อดีตนางเอกช่องเจ็ดค่ะ และถ้าเพื่อนๆชอบช่องของเรานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามไว้ให้ด้วย อยากให้เรานำเสนอเรื่องราวเรื่องใดที่น่าสนใจ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ
เพราะการบริการคือหัวใจสำคัญของธุรกิจของคุณ เลือกหูฟังที่ใช่เพื่อใช้งาน Contact Center ต้อง วี ที Headset